นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก ชวนนักฝันรุ่นเดอะมาค้นหาสูตรลับหลับสบาย ตื่นมาสดใส พลังเต็มร้อย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ แต่กลับส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อสุขภาพกายและใจของเราครับ นั่นก็คือปัญหาการนอนหลับครับ คุณผู้ฟังเคยไหมครับ รู้สึกนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตะแคงซ้ายพลิกขวาอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ หรือบางทีก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ บางคนอาจรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดใส ไม่มีแรงจะทำอะไรในตอนกลางวันใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นเพราะเราแก่แล้วนะครับ จริงๆ แล้วการนอนหลับที่มีคุณภาพ คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อสุขภาพของเราในทุกช่วงวัยครับ โดยเฉพาะในผู้สูงวัย การนอนหลับที่ดีจะช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อน ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หากนอนไม่พอเรื้อรัง อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพมากมาย เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหัวใจ ภาวะซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้มได้ด้วยครับ วันนี้เราจะมาไขปัญหาการนอนหลับ และชวนนักฝันรุ่นเดอะทุกท่าน มาค้นหาสูตรลับหลับสบาย ที่จะช่วยให้คุณตื่นมาสดใสและมีพลังเต็มร้อยในทุกๆวันครับ นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก ทำไมการนอนถึงเริ่มมีปัญหาในวัยเก๋า ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่พบบ่อย ที่ทำให้ชาวสูงวัยอย่างเราต้องเผชิญกับปัญหาการนอนหลับกันก่อนครับ การเปลี่ยนแปลงของวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติ เมื่ออายุมากขึ้น วงจรการหลับตื่นของร่างกาย หรือ circadian rhythm จะเปลี่ยนไปทำให้เวลานอนหลับสั้นลง หลับไม่ลึกเท่าเดิม และตื่นบ่อยขึ้นกลางดึก โรคประจำตัวและอาการเจ็บปวดครับ เช่น โรคเบาหวาน ระดับน้ำตาลในเลือดที่ควบคุมได้ไม่ดี อาจทำให้ต้องลุกปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน โรคหัวใจล้มเหลว โรคถุงลมโป่ง อาจทำให้เกิดอาการหายใจลำบาก หรือไอเรื้อรังขณะนอน ต่อมลูกหมากโตในเพศชายทำให้ต้องลุกปัสสาวะบ่อย อาการปวดเรื้อรัง เช่น ปวดข้อเข่า ปวดหลัง หรือปวดจากปลายประสาทอักเสบทำให้หลับไม่สบายครับ ภาวะหยุดหายใจขณะนอน sleep apnea ซึ่งทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนเป็นช่วงๆระหว่างนอน ส่งผลให้ตื่นบ่อยและอ่อนเพลียตอนกลางวัน ยาบางชนิดและเครื่องดื่มกระตุ้นครับ ยาบางชนิด ยาขับปัสสาวะ ยาคัดจมูก ยาแก้ปวดบางชนิด หรือยาสำหรับโรคหอบหืด อาจมีผลข้างเคียงทำให้ตื่นตัวและนอนไม่หลับ การดื่มกาแฟ ชา หรือเครื่องดื่มชูกำลังในช่วงบ่ายหรือเย็น รวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์อาจรบกวนการนอนหลับครับ ปัจจัยทางจิตใจและพฤติกรรมนะครับ ความเครียด ความกังวล ภาวะซึมเศร้า ความคิดฟุ้งซ่าน วิตกกังวลทำให้สมองไม่ยอมพักผ่อน การนอนกลางวันมากเกินไป การงีบหลับนานๆในช่วงบ่าย อาจทำให้หลับยากขึ้นในตอนกลางคืนครับ การใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือดูทีวีก่อนนอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอเหล่านี้ สามารถไปรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับครับ ค้นหาสูตรลับหลับสบาย ตื่นมาสดใส พลังเต็มร้อย มาครับ วันนี้ผมมี ห้า เคล็ดลับเด็ดๆ ที่จะช่วยให้นักฝันรุ่นเดอะทุกท่าน สามารถค้นหาสูตรลับหลับสบาย และตื่นมาสดใสพลังเต็มร้อยได้อย่างมีคุณภาพครับ หนึ่ง สร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี เค้นนอนเป็นเวลา ร่างกายจดจำ การสร้างกิจวัตรที่ดีก่อนนอนจะช่วยให้ร่างกายคุ้นเคยกับการเตรียมตัวเข้านอนครับ เค้นนอนเป็นเวลาสม่ำเสมอ แม้ในวันหยุด เพื่อปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายให้เป็นปกติครับ สร้างบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะสม ให้ห้องมืด เงียบ สงบ และมีอุณหภูมิที่สบาย ไม่ร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไปครับ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือดูทีวีก่อนนอน อย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้สมองได้ผ่อนคลายจากแสงสีฟ้า ทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน เช่น อ่านหนังสือเบาๆ ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ อาบน้ำอุ่นหรือทำสมาธิครับ สอง ปรับพฤติกรรมการกินและการดื่ม กินถูก นอนสบาย สิ่งที่กินเข้าไปมีผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอนครับ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายและเย็น คาเฟอีนจะกระตุ้นให้ตื่นตัว ส่วนแอลกอฮอล์แม้จะทำให้ง่วงในตอนแรก แต่จะรบกวนวงจรการนอนหลับ ทำให้หลับไม่สนิทและตื่นกลางดึก งดอาหารมื้อหนักหรืออาหารรสจัดก่อนนอน ควรเว้นระยะห่างจากการกินอาหารมื้อสุดท้ายก่อนนอน อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง ไม่ควรดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอนครับ หากเป็นคนที่มีปัญหาต้องลุกปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ควรลดปริมาณการดื่มน้ำในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน สาม ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เหนื่อยพอดี หลับสบายครับ การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายได้ใช้พลังงาน และรู้สึกเหนื่อยพอดีที่จะหลับสบาย เลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย เช่น เดินเร็ว รำไทเก๊ก โยคะ หรือกายบริหารเบาๆ ออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือบ่ายแก่ๆ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ ใกล้เวลานอน เพราะอาจทำให้ร่างกายตื่นตัวและหลับยาก เพียง สามสิบ นาทีต่อวัน สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ก็เพียงพอที่จะช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ สี่. จัดการความเครียดและความกังวล ใจสงบ หลับง่ายครับ ความเครียดเป็นศัตรูตัวฉกาจของการนอนหลับเลยนะครับ ฝึกการผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ การทำสมาธิ หรือโยคะ หากิจกรรมที่ชอบทำ การได้ทำอะไรที่สนุกและผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียดและความฟุ้งซ่านก่อนนอน เขียนระบายความรู้สึก หากมีความกังวลใจ ลองเขียนลงในสมุดบันทึก เพื่อปลดปล่อยความคิดเหล่านั้นออกจากหัว ปรึกษาคนใกล้ชิดหรือผู้เชี่ยวชาญครับ หากความเครียดหรือความกังวลรุนแรง ควรเปิดใจพูดคุยกับคนในครอบครัว หรือปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาครับ ห้า. ปรึกษาแพทย์เมื่ออาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการน่ากังวล อย่าทนนะครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยครับ หากลองทำตามเคล็ดลับข้างต้นแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น หรือมีอาการผิดปกติอื่นๆ ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ครับ แจ้งแพทย์เกี่ยวกับพฤติกรรมการนอนและอาการทั้งหมด รวมถึงยาที่รับประทานอยู่และโรคประจำตัวครับ แพทย์จะทำการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุ เช่น การตรวจการนอนหลับ หรือหาสาเหตุอื่นๆ ครับ พิจารณาการรักษาที่เหมาะสม แพทย์อาจแนะนำการปรับพฤติกรรม การใช้ยาชั่วคราว การบำบัด หรือการใช้อุปกรณ์ช่วยในการนอนหลับครับ สรุปส่งท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าปัญหาการนอนหลับในผู้สูงอายุ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องยอมจำนนกับคืนที่ยาวนานและอ่อนเพลียเลยใช่ไหมครับ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขและฟื้นฟูได้ เพียงแค่เราใส่ใจและนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ ตั้งแต่การสร้างสุขอนามัยการนอน การปรับพฤติกรรมการกินและการดื่ม การออกกำลังกาย การจัดการความเครียด และการปรึกษาแพทย์เมื่อจำเป็นครับ การที่เราสามารถค้นพบสูตรลับหลับสบาย และตื่นมาสดใสพลังเต็มร้อยอีกครั้ง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีสุขภาพกายที่แข็งแรง แต่ยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง อารมณ์แจ่มใส และทำให้นักฝันรุ่นเดอะทุกท่าน สามารถใช้ชีวิตในวัยเก๋าได้อย่างเต็มที่ มีความสุขในทุกๆวัน อย่าปล่อยให้ปัญหาการนอนมาบั่นทอนความสุขและพลังงานของเราเลยนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนอนหลับ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับของตัวเอง ผมขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับนะครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่นำมาฝากจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพวัยเก๋าที่หลับสบายและมีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า สวัสดีครับ